ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็น
อวัยวะภายนอกนะคะ มีหน้าที่อะไรบ้าง ครั้งนี้นะคะเราจะมาเรียนการดูแลนะคะ อวัยวะภายนอกให้ถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าการดูแลอวัยวะภายนอกของนักเรียนเนี่ย นะคะ เราจะต้องมีวิธีในการดูแลอวัยวะเหล่านั้นอย่างไรนะคะ มาดู กันนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ การดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะคะ สามารถทำได้ดังนี้นะคะอวัยวะต่อไปเป็นอะไรคะ การดูแลหูนะคะ นักเรียนมีวิธีการดูแลหูอย่างไรนะคะ มีวิธีการดูแลหูอย่างไรทำอย่างไรถึงจะดูแลหูได้อย่างถูกวิธี เรามาดูกันเลยนะคะ หูของเรานะคะก็คือไม่ใช้ของแข็งเนี่ยแคะหูหรือแหย่เข้าไปในหูนะคะ อันนี้เด็กๆห้ามทำเลยเพราะครูจะแอบเห็นอยู่บ่อยๆว่าเอาของแข็งหรืออะไรต่างๆ ชอบเอาเข้าไปแหย่ในหูนะคะ ห้ามเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คืออย่าให้เพื่อนเนี่ยตะโกนใส่หูของเรานะคะ เพราะอาจจะทำให้เสียงที่ตะโกนนั้นอาจจะทำให้ไปทำลายเยื่อแก้วหูทำให้เราปวดหูได้นะคะ ต่อมาก็คือถ้าเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับหูนะคะ ให้ไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ เช่นปวดหูมากๆเลยนะคะ หรือว่า มีแผลเกิดในรูหูของเราต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ต่อมานะคะก็ระมัดระวังนะคะ อย่าให้แมลงหรือสิ่งของชิ้นเล็กๆนะคะ เข้าไปในรูหู เพราะว่ามันการที่จะนำออกมานั้นยากมากเลยนะคะ ต้องดูแลอย่าให้สิ่งของเหล่านี้เข้าไปในหูของเรา นะคะ ต่อมานะคะก็ไม่อยู่ในที่ที่มีเสียงดังเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ฟังเสียงที่ดังมากๆนะคะ เพราะจะทำให้มันไปกระทบกระเทือนกับเยื่อแก้วหูของเรา อาจจะทำให้หูของเราเนี่ยปวดได้นะคะ กระทบกระเทือนถ้าดังมากๆเลยอาจจะทำให้เราหูหนวกได้นะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ในเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะก็คืออย่าให้น้ำเข้าหูเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้หูเนี่ยเป็นน้ำหนวกได้นะคะ เวลาเล่นน้ำอาบน้ำสระผมนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้น้ำเข้าหูนะคะ ต่อมานะคะอวัยวะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตานะคะ เรามีวิธีการดูแลรักษาดวงตาของเราอย่างไรนะคะ ให้ดวงตาของเราเนี่ย เขาเรียกอะไร ให้ดวงตาของเราดู แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้การได้ตลอดนะคะมาดูกันนะคะ ก็คืออย่าใช้ของแข็งหรืออย่าให้ของแข็งเนี่ยกระทบกับตาของเราเป็นอันขาดเพราะตาของเราค่อนข้างที่จะบอบบางมากนะคะ ต่อมานะคะ ก็ไม่มองนะคะ ที่ที่มีแสงจ้าเกินไปเช่นมองดวงอาทิตย์นะคะใช้ตาเปล่าของเรามองขึ้นไปในดวงอาทิตย์หรือมองแสง สีขาวนะคะในที่ที่มีแดดจัดแล้วเราไปมองอะไรที่เป็นสีขาวมันอาจจะทำให้แสงเรานั้นเข้าตาของเราจะทำให้เราปวดตาได้หรือถ้าจ้องนานๆหรือมองนานๆอาจจะทำให้เราตาฝ้าตาฟางถึงขั้นบอดได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไม่อ่านหนังสือในที่ที่มีบริเวณแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะเพราะอาจจะทำให้สายตาเราเสียก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่อ่านหนังสือขณะที่รถวิ่งนะคะก็คือขณะที่นั่งรถคุณพ่อคุณแม่ขับรถเราไม่ควรอ่านหนังสือหรือว่าเล่นมือถือเพราะว่าจะทำให้ตาของเราอาจจะเสียหรือเสื่อมสภาพลงไปได้นะคะตามันก็จะทำงานหนักเกินไปนะคะในการเพ่งเล็งนะคะตามันก็เลยจะเสื่อมสภาพลงได้นะคะต้องระมัดระวังนะคะต่อมาก็คือไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะร่วมกับผู้อื่นเพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อโรคนะคะติดมาจากผู้อื่นได้จะทำให้เราเกิดโรคเกี่ยวกับตาเช่นพวกตาแดงตาอักเสบอะไรพวกนี้นะคะต้องระมัดระวังอย่าใช้ของสิ่งของเหล่านี้ร่วมกับผู้อื่น จะดีกว่านะคะต่อมาอวัยวะต่อไปนะคะเป็นอะไรนะคะอวัยวะต่อไปก็จะเป็นจมูกนะคะเรามาดูซิว่าการดูแลจมูกเนี่ยเรามีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะขั้นตอนแรกก็คือไม่ใช้ของแข็งเนี่ยแคะเข้าไปแย่เข้าไปในรูจมูกแม้กระทั่งนิ้วเราก็เป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าในจมูกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอบบางแย่เข้าไปยิ่งใช้ของแข็งแย่เข้าไปอาจจะทำให้เราเป็นแผลได้แล้วก็รักษายากด้วยนะคะ ต่อมาก็คือไม่สั่งน้ำมูกแรงๆนะคะห้ามสั่งแรงๆเลยเช็ดธรรมดาใช้ผ้าเมื่อเป็นหวัดใช่ไหมคะมีน้ำมูกก็ใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะก็เช็ดเบาๆนะคะหลีกเลี่ยงการสั่งแรงๆนะคะเพราะว่ามันจะทำให้โครงจมูกเนี่ยทำงานหนักนะคะอาจจะอักเสบได้เลยนะคะหรือถึงขั้นเป็นไซนัสได้นะคะ ต่อมาอย่าให้จมูกนะคะกระทบกระแทกกับของแข็งนะคะไม่ว่าอวัยวะส่วนไหนก็ตามต้องหลีกเลี่ยงของแข็งนะคะเพราะว่าเมื่อกระทบกระแทกแล้วนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะคะอวัยวะส่วนนั้นก็จะได้รับบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงกันไว้นะคะ แล้วก็ไม่ถอนขนจมูกนะคะขนจมูกมีประโยชน์นะคะเพราะว่าจะช่วยป้องกันเชื้อโรคและฝุ่นละอองเข้าสู่ร่างกายเรานะคะอย่าถอนเป็นอันขาดนะคะอาจจะคันหรือว่าอาจจะรำคาญรุงรังอะไรอย่างนี้นะคะห้ามถอนเป็นเด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆห้ามถอนนะคะมันช่วยกรองฝุ่นของเราด้วยยิ่งตอนนี้เชื้อโรคก็เยอะนะคะแล้วก็ฝุ่นละอองเยอะขนจมูกนะคะก็จะเป็นตัวช่วยในการกรองสิ่งเหล่านั้นนะคะสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ต่อมาเมื่อมีโรคเกี่ยวกับจมูกนะคะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานเพราะมันอาจจะเป็น โรคที่รุนแรงตามมาได้นะคะ อวัยวะต่อไปนะคะก็จะเป็นผมนะคะเรามีวิธีการดูแลผมอย่างไรนะคะผมของเราก็คือไม่ควรหวีแรงๆเลยนะคะเพราะว่าจะทำให้ผมขาดหลุดร่วงได้นะคะและหนังศีรษะก็จะเจ็บด้วยเวลาที่เราหวีผมแรงนะคะ แล้วก็สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ต่อมานะคะ ในวัยของนักเรียนเนี่ยยังเป็นวัยที่ไม่ต้องไว้ผมยาวก็ได้นะคะควรไว้ผมสั้นนะคะเพื่อการดูแลทำความสะอาดจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมานะคะอวัยวะต่อไปก็เป็นการดูแลคอนะคะคอของเรานะคะเราควรดูแลคออย่างไรนะคะก็คือไม่หมุนคอแรงๆรุนแรงเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าหมุนแรงเกินไปอาจจะทำให้เคล็ดนะคะเคล็ดได้นะคะอาจจะถ้าแรงเกินไปกว่านั้นอาจจะทำให้คอผิดรูปหรือไม่ก็อาจจะทำให้คอเกิดอันตรายร้ายแรงเช่นคอหักเลยก็ว่าได้นะคะต่อมาก็คือไม่วางของหนักบนศีรษะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเมื่อเราวางของหนักบนศีรษะใช่ไหมคอนะคะมันก็จะต้องเป็นตัวที่ค้ำศีรษะอยู่ยิ่งของหนักด้วยนะคะก็จะทำให้คอเนี่ยเกิดอาการปวดได้นะคะเพราะฉะนั้นห้ามเลยนะคะเกิดอาการปวดหรือไม่ก็อาจจะคอเคล็ดได้นะคะต้องระวังนะคะหลีกเลี่ยงเลยก็ว่าได้นะคะต่อมาก็คือไม่เล่นรุนแรงและไม่เล่นอะไรที่มันรุนแรงที่เป็นอันตรายต่อคอนะคะเช่น เล่นการวิ่งไล่จับนะคะการไปกระแทกอะไรรุนแรงนะคะอาจจะทำเกิดอันตรายกับคอหรืออาจจะการเล่นกระโดดโหนเพื่อนนะคะโหนข้อกอดคอกันหลีกเลี่ยงจะดีกว่าเพราะว่าคอก็อันตรายเหมือนกันนะคะถ้าเป็นอะไรที่รุนแรงไปนะคะค่อนข้างที่จะลำบากนะคะในการใช้ชีวิตเหมือนกันนะคะอวัยวะต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูแลผิวหนังนะคะผิวหนังของเรานะคะเราควรดูแลอย่างไรนะคะก็คืออาบน้ำนะคะอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะคะเพื่อทำความสะอาดผิวหนังของเราให้ดูสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดตัวให้แห้งหลังจากอาบน้ำทุกครั้งนะคะถ้าเราไม่เช็ดตัวให้แห้งนะคะปล่อยให้ตัวแห้งเองมันจะทำให้ผิวหนังเราชื้นและอาจจะอับชื้นจนกลายเป็นแบบเป็นโรคผิวหนังได้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่เปียกชื้นนะคะถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่สกปรกนะคะจะเป็นบ่อเกิดแห่งการสะสมเชื้อรานะคะทำให้ผิวหนังเราเนี่ย เป็นโรคผิวหนังได้นะคะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะการดูแลรักษามือและเล็บของเรานะคะมือและเล็บของเรานะคะเรามีวิธีการดูแลอย่างไรเด็กๆมีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะวันนี้นะคะครูจีก็จะมาบอกให้นักเรียนเนี่ยตัดเล็บนะคะให้สั้นอยู่เสมอเลยนะคะถ้าเล็บยาวปุ๊บเชื้อโรคฝุ่นละอองต่างๆก็จะฝังเข้าไปในเล็บเวลาเราหยิบอะไรมาทานเชื้อโรคพวกนี้ก็จะเข้าปากไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือบ่อยๆตัดเล็บสั้นบ่อยๆนะคะพยายามอย่าไว้เล็บยาวเลยนะคะ ต่อมาก็คือไม่กัดเล็บ เนี่ยการกัดเล็บหรือดูดนิ้วเล่นไม่ดีเพราะว่ามือของเราเนี่ยต้องไปหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ด้วยนะคะเวลาเข้าปากของเราเชื้อโรคเหล่านั้นก็จะเข้าไปในร่างกายของเราด้วยนะคะ ต้องระวัง ต่อมาก็คือล้างมือให้สะอาดแล้วก็ก่อนกินอาหารหรือว่าหลังเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เชื้อโรคก็กำลัง ระบาดอยู่เลยยิ่งโรคโควิด -19 นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเราทานก่อนทานข้าวทุกครั้งเราควรล้างมือนะคะ ให้สะอาดอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็หลังเข้าห้องน้ำนะคะ หรือไปจับที่ที่มันเป็นสิ่งของที่เป็นส่วนกลางหรือสิ่งของสาธารณะยิ่งต้องทำความสะอาด ใช้เจลล้างมือใช้แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเหล่านั้นนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเหล่านั้นเข้ามาในตัวเรานะคะ อันนี้ต้องเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของนักเรียนเลยนะคะ อวัยวะต่อไปนะคะจะเป็นการดูแลเท้านะคะ แล้วก็เล็บเท้านะคะ เท้ากับเล็บเท้าของเราก็ต้องดูแลเหมือนกันนะคะ ถึงจะเป็นช่วงที่เป็นอวัยวะที่ลุย มากเลยนะคะ เป็นขาและเท้าและเล็บเท้าเนี่ยก็คือจะต้องลุยพาเราไปนู่นไปนี่เดินตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลนะคะ โดยการล้างขาและเท้าให้สะอาดนะคะ อยู่บ่อยๆนะคะ เวลาอาบน้ำก็พยายามขัดขาและเท้าตามซอกเล็บซอกเท้านะคะ พยายามขัดเพื่อเอาสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อโรคที่ติดมานะคะ ให้ออกไปจากร่างกายของเรานะคะ ต่อมาก็คือตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าเล็บเท้าเนี่ยก็คืออย่างที่คุณครูบอกนะคะ ก็คือเราจะเดินบ่อยๆฝุ่นละอองอะไรต่างๆ ก็จะเข้ายิ่งถ้าเล็บเรายาว มันก็จะเป็นที่สะสมเชื้อโรคนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเชื้อโรคนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดเล็บให้สั้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันเชื้อโรคเหล่านั้นเข้ามาในเล็บมาอยู่อาศัยในเล็บของเรานะคะ ต่อมาก็คือสวมรองเท้านะคะ เมื่อต้องออกนอกบ้านห้ามเดินเท้าเปล่านะคะ
เรามาดูการบ้านกันต่อค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกตามที่ครูกำหนดให้ดังนี้ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อ 1 หู ไม่ควรใช้ของแข็งแคะหู นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
3, 2, 1, let's go!